โชคดีครับ พี่เก่งไหน Four hundred and fifty thousand baht to สดมภ์ แก้วกาญจนา as a winner ยินดีกับสดมในการแข่งขันที่ภูเก็ตถือว่า
ดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่เราทำได้ครับ จริงๆก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้แชมป์สองอาทิตย์ติด แต่ว่าเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดในแต่ละช็อตนะครับ ก็ผลออกมาผลงานออกมาก็ พอใจครับ รู้สึกภูมิใจมากๆครับ จริงๆเกมการเล่นวันนี้โดยรวมถือว่าอยู่ในเกมที่เราคิดไว้ครับ แต่ว่าแค่รอจังหวะครับอาจแรกๆอาจออกไปอาจจะแบบมีเสียบ้าง แต่ว่าพอเราจังหวะเรามาอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็พยายามทำทำทำให้ได้ครับ จริงๆเรา ผมได้เบอร์ดี้ช่วงหลุมแปดจนถึงหลุมสิบสี่ช่วงนั้นนะครับ เป็นช่วงที่แบบ จังหวะเรามาอย่างเงี้ยครับ รู้สึกว่าเราเล่นได้ดี พัตต์ได้ดีในช่วงนั้นครับ ก็เลยทำให้หลุมที่เหลือเล่นง่ายขึ้นครับ น่าจะเป็นลูกบนกรีนครับ ลูกพัตต์ครับ จริงๆได้ทำงานกับพี่ตูนที่เป็นแคดดี้ครับ ก็ รู้สึกเข้าขากันครับ แล้วก็ดูลายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใกล้เคียงกันทำให้เรามั่นใจในการพัตต์ในการสโตรกครับ ขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนามกอล์ฟลากูน่าภูเก็ต ขอขอบคุณครอบครัวผมครับคุณพ่อคุณแม่พี่สาวที่เชียร์อยู่ที่บ้านครับ ขอบคุณ ไททลิสฟุตจอยครับที่สนับสนุนผม อุปกรณ์แล้วก็เครื่องแต่งกายครับ ขอบคุณทุกๆคนครับที่คอยเชียร์ส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้ผมครับ ขอบคุณมากๆครับ